สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ greangae Gaming skill play อย่างกา skill ปากขั้นเทพนะครับ กับการ review เกมนะฮะก็คือเกม review นะครับนะซึ่งวันนี้ช่อง greangae นะครับ จะเอาเกมอะไรมานะเห็น title ขึ้นมาเนี่ยน่าจะเห็นแวบๆแล้วนะฮะว่าจะต้องเป็นแนวกังฟูแน่นอนนะครับ ซึ่งก็คือเกมนี้เลยนะฮะ SIFU นะครับเกมนี้นะฮะเนื้อหาเนี่ยโคตรง่ายเรียบง่ายมากๆก็คือตามไปแก้แค้นนะครับให้กับพ่อของเรานั่นเองนะฮะซึ่งแหมเอาจริงเนี่ยเกมนี้มันก็เป็น Action ที่ผสมแฟนตาซีเข้ามานิดๆนะครับซึ่งก็คือตัวละครของเราเนี่ยนะครับสามารถเวียนว่ายตายเกิดได้นะครับเรียกว่าตายไปแล้วก็เกิดขึ้นใหม่ได้นะครับเรียกว่าผสมแนว roguelite เข้าไปนิดหนึ่งนะครับ ระหว่างการตายเนี่ยนะฮะต้องบอกเลยว่าจะสามารถทำให้เราเนี่ยนะครับเก่งขึ้นได้ด้วยนะนะแต่ทีนี้เนี่ยเกมมันนะครับตอนที่ผมเห็นครั้งแรกเนี่ยคือผมรู้สึกเลยว่าเฮ้ยมันเป็นเกมแบบ Action ตะลุยด่านแบบธรรมดาหรือเปล่านะครับแต่พอมาเล่นจริงนะครับจะรู้ซึ้งและรู้สึกเลยว่าโอ้โหนี่มันเป็นเกมที่แบบ ต้องใช้ฝีมืออย่างสูงเลยนะ บอกให้เลยครับว่าทักษะการต่อสู้ของเรานะครับมีผลต่อการเล่นอย่างมาก skill tree ที่ให้มาในเกมอ่ะผมบอกเลยว่ามีส่วนที่ไม่ได้ช่วยการต่อสู้ของเราเนี่ยให้เยอะขึ้นเลยนะครับเรานี่จะเก่งขึ้นได้จากการที่เราอ่ะแสดงฝีมือแล้วก็ทักษะที่เราอ่ะครับมีในการเล่นของเกมนี้จริงๆจังๆเลยนะซึ่งเอาจริงๆในตัวเกมเนี่ยแบ่งออกเป็น section ใหญ่ๆเนี่ยประมาณเอ่อห้า section นะครับก็จะมีบอสนะครับประจำด่าน ดูเกมมันดูเรียบง่ายเนาะนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกแหละคือการที่เราเล่นในแต่ละครั้งนะครับถ้าเราตายนะ ถ้าเราตายเนี่ย ค่าค่า death อะครับก็คือไอ้ตรงรูปหัวกะโหลกเนี่ยมันจะถูกการนับ อ่าสมมติเราตายครั้งหนึ่งครับมันจะนับมาครั้งหนึ่งแล้วมันจะถูกสะสมไว้สมมติเราตายอีกครั้งอ่ะมันจะถูกบวกไปเป็นสองบวกไปเป็นสามเลย เออทำให้การตายแต่ละครั้งครับอายุที่เราฟื้นขึ้นมาครับในรอบถัดไปอ่ะ นะฮะมันจะถูกเขาเรียกว่าถูกบวกขึ้นเยอะกว่าเดิมทำให้เราอ่ะสามารถสิ้นอายุขัยได้เร็วเพราะฉะนั้นคือแกนหลักของเกมนี้นะครับผมบอกเลยว่าคุณต้องพยายามผ่านด่าน แต่ละด่านโดยที่เราจะต้องตายน้อยที่สุดครับไม่งั้นเราจะเหลืออายุไข ไปยังด่านท้ายๆอะน้อยแล้วมันจะทำให้การเล่นยากขึ้นเพราะฉะนั้นคือตัวผมเองเนี่ยมีเทคนิคการเล่นอย่างหนึ่งเลยครับคือเรากลับมาวนมาเล่นบ่อยๆผมนะฮะจะเล่นด่านเดิมเพื่อที่จะทำให้ผ่านด่านอะ ด้วยอายุไขที่น้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เพราะผมรู้สึกเลยครับว่าด่านแรกแม่ก็ยากแล้วนะ <laughs> คือด่านหลังๆเนี่ยยากแน่นอนนะครับซึ่งเกมนี้เนี่ยผมบอกเลยว่ามันมันค่อนข้างจะ challenge นะ challenge ฝีมือเราแบบสุดความสามารถเลยอะคือเราต้องแบบพยายาม คุ้นเคยกับการต่อสู้กับศัตรูให้ได้หลบแบบไหน parry แบบไหนนับจู่โจมมันแบบไหนนับถึงจะเอาชนะศัตรูแต่ละตัวได้แล้วผมบอกเลยว่าว่าระหว่างทางนะไม่หมูเลย ศัตรูพวกกิกกี้ครับลูกกระจอกมันไม่กิกกี้เลยครับมันแบบโอ้โหอารมณ์แบบคล้ายๆ เอ่อรองบอส mini boss แทบจะทุกตัวเลยอะนะครับเรียกว่าต้องใช้ฝีมือในการผ่านแต่ละด่านอย่างสุดความสามารถจริงๆนะครับเกมนี้ เรื่องของกราฟิกนะผมชอบด้วยนะครับมันจะออกแบบกึ่งๆ cel shade คล้ายๆแบบแอนิเมชันนะครับไม่ได้หวือหวามากแต่ว่า เอ่อกราฟิกอ่ะมันมันทำได้ค่อนข้างจะเหมาะกับเกมนะครับการเคลื่อนไหวการต่อสู้แบบทักษะแบบกังฟูไปต่อสู้กับพวก เอ่อถ้าพวกกิกกี้มันก็จะแบบเป็นคล้ายๆแบบแนวอันธพาลนะไม่ค่อยแบบมีศิลปะการต่อสู้มากเท่าไหร่แต่ว่าพอไปเจอแบบพวกบอสหรือ mini boss เนี่ยครับมันจะมีทักษะการต่อสู้อย่างแบบการใช้อาวุธเอยหรืออะไรเอยเออพูดถึงการใช้อาวุธนะครับผมว่าในเกมนี้ก็ค่อนข้างสำคัญนะครับเพราะว่าการโจมตีด้วยอาวุธอ่ะจะค่อนข้างรุนแรงนะแต่ว่า combo ต่อเนื่องเนี่ยอาจจะแบบไม่ได้มีเท่ากับการต่อสู้ด้วยหมัดมวยแบบกังฟูนะนะครับก็เรียกว่าแล้วแต่ ผู้เล่นจะถนัดเลยนะครับจะบุกแบบไหนจะผ่านแบบไหนอยู่ที่เราเท่านั้นเลยครับว่าเราจะกำหนดยังไงเราจะฝึกแบบไหนนะครับก็สามารถไปท้าทายกันในแต่ละด่านได้เลย อีกเรื่องหนึ่งที่ผมไม่พูดถึงก็คงจะไม่ได้นะครับก็คือเรื่องของ เขาเรียกไง sound ประกอบของเกมแล้วกันไม่ใช่เพลงนะแต่เป็นเอฟเฟกต์เวลาแบบเตะต่อยอ่ะคือผมว่ามันฟังแล้วแบบ โคตรสะใจเลยนะเวลาแบบ combo ใส่ศัตรูนะแล้วก็แบบมี finish finish button เขาเรียกว่า finish button หรือเปล่านะประมาณนั้นน่ะกดตอนท้ายแล้วแบบโอ้โหแบบดังตุ๊บตับตุ๊บตับโหตรงนี้แบบโคตรมันนะครับจริงๆคือแบบโคตรสะใจเวลากดได้เลยนะฮะครับอย่างที่ผมบอกเนื้อเรื่อง มันค่อนข้างจะเรียบง่ายนะครับเรียบง่ายไงคือพูดง่ายคือการแก้แค้นให้กับพ่อของเราผมผมไม่ถือว่าเป็น spoil แล้วกันนะเพราะว่า เนื้อเรื่องมันถูกออกมาตั้งแต่แบบ เอ่อ trailer แล้วอะนะครับแล้วก็ ช่วงแค่ต้นเรื่องอะมันก็เผย story หลักของเรื่องแล้วว่าเราต้องทำอะไรยังไงนะครับซึ่งทีนี้นะครับอายุไขอย่างที่ผมบอก อายุประมาณเจ็ดสิบกว่านะครับแต่ละคนแบบตายไม่เหมือนกันมันขึ้นอยู่กับปัจจัยของ เอ่อของวิเศษที่อยู่ที่เรานะครับนะครับที่ผมบอกว่ามันเป็นแฟนตาซีอะนะครับก็อยู่ที่ตรงนั้นเลยนะครับทีนี้ไอ้ความสนุกมันอยู่ตรงไหนนะครับของ sifu ผมบอกเลยว่าคือความยากของมันนี่แหละ การที่ตัวเกมอ่ะมัน challenge เราอ่ะมันเป็นอะไรที่แบบแม่งท้าทายชิบเป่งเลยแต่คือผมบอกเลยว่าตัวเกมความยาวจริงๆนะมันแค่ประมาณแบบเต็มที่ก็สองชั่วโมงสามชั่วโมงนะครับถ้าแบบไม่ได้เล่นแบบ speedrun นะ นะครับแต่ว่าจริงๆอ่ะเวลาในการเล่นผมบอกเลยว่า ถ้าคุณต้องฝึกฝีมือคุณจะใช้เวลากับเกมนี้นาน เพราะว่าคุณจะต้องพยายามเคลียร์ด่านแต่ละด่านนะครับ โดยเฉพาะด่านแรกๆอ่ะ ให้ผ่านด้วยอายุที่น้อยที่สุด เพื่อที่เราจะแบบได้ไปตายบ่อยๆ ช่วงฉากหลังๆได้ ก็สรุปแล้วกันนะครับสำหรับเกม sifu เป็นเกมที่ผมรู้สึกว่าผมซื้อมาบน PlayStation ไฟว์ นะนะครับบน พี ซี จะถูกหน่อยนะครับ บนแพลตฟอร์มของ Epic นะ Epic Game จะค่อนข้างถูกนะครับ แต่ว่าถ้าบน PlayStation ไฟว์ เนี่ยผมซื้อมาอยู่ที่ตัว หนึ่งพันห้าร้อย เลยนะ หนึ่งพันห้าร้อย กว่าบาทก็คือตัว Deluxe Edition นะผมได้เล่นก่อนประมาณวันสองวันนะฮะก็กว่าคลิปนี้จะออกมานะครับ ก็น่าจะประมาณเกือบเกือบสัปดาห์ได้ประมาณสัปดาห์แล้วแหละไม่ใช่เกือบหรอกนะครับ ก็อยากให้ทุกคนนะครับลองไปดูกันไปสัมผัสกันดู เพราะว่าเกมนี้มันมันสนุกในเรื่องของการที่ มัน challenge เราเราต้องคอยควบคุมมันให้ได้ คือถามว่ายากประมาณไหน ผมว่าก็น้องๆ Souls เหมือนกันนะครับ น้องๆพวกเกมตระกูล Souls เลยอ่ะคือเราต้องเชี่ยวชาญในการสู้จริงๆ ไม่ได้มี item ทำให้เราเก่งขึ้น ไม่ได้แบบเป็นแนว อาร์ พี จี ด้วย แต่เราต้องเก่งด้วยฝีมือของเราล้วนๆนะครับอยากให้ทุกคนเนี่ยลองไปสัมผัสเกมนี้ดูแล้วคุณจะหลงรักในตัวเกมของมัน เนื้อเรื่องที่เรียบง่าย การต่อสู้ที่อยู่ที่คุณนั่นแหละ จะเป็นตัวกำหนดว่าตัวละคร sifu จะเก่งขนาดไหน และจะล้างแค้นให้พ่อได้ไหม ไปซื้อเกมนี้มาลองกันได้สำหรับตัวผมนะครับ greangae Gaming skill play อย่างกลาง skill ปากขั้นเทพ ขอมอบคะแนนให้กับ sifu ไว้ที่ แปดเต็มสิบคะแนนนะครับ ยังไงลองไปสัมผัสดูว่ามัน จริงอย่างที่ผมพูดไหมนะครับ ไปจัดกันได้เลยนะครับ ไว้เจอกันอีกทีในคลิปหน้านะครับ ก็ยังไงนะฝากติดตามนะครับช่องของผมนะครับ ช่องเล็กๆของผมนะครับทาง YouTube แล้วก็ไปติดตามที่เพจนะครับ greangae Gaming ที่ขึ้นบนหน้าจอนี้ได้นะครับ ก็ยังไงเนี่ยฝากขอบคุณทุกคนด้วย ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนเจอกันอีกทีคลิปหน้าเกมอะไร เดี๋ยวเรามาว่ากันนะครับ ไปแล้วนะฮะ สวัสดีครับ